เดี๋ยวขยายกล้องให้นะคะแป๊บหนึ่ง เผอิญว่ามีหลายกล้องนะคะ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สวัสดี FC ทุกท่านสวัสดีคุณขวัญฤทัยนะคะ เดี๋ยวขยับกล้องให้ FC ก่อน ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะก็ เอาเป็นโชคตามนอยไปเลยนะวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ต่อด้วยตำลาวไปเลยนะคะตำนอยวันนี้นะคะอย่าลืมนะ เป็นตำนอยวันนี้แล้วก็โชคดีในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เป็นตำลาวไปด้วยเลยนะคะ สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ ขอให้3ตัวแตกนะคะ เดี๋ยวแอดจะขอจับปิงปองด้วยนะคะวันนี้ ขอจับปิงปองด้วยขอปิงปองน้ำเด้อปูเด้อ พอแล้วพรุ่งนี้3ตัวตรงค่ะ เสียงทายลูกนะ ปิงปอง ได้เลข5ปิงปองได้เลข5พี่น้อง ปองได้เลข5นะคะ8558 จับปิงปองได้เลข5นะคะตัวที่2นี่คือได้เลข8นะคะท่านผู้ชม ก็จะเป็น8558นะคะ อันนี้แอดให้ไปใน ตำนอยวันนี้เลยนะคะตำนอยด้วยนะคะวันนี้เนาะ8558นะคะ ใครที่จะเอาตัวเลขวันนี้นะคะไปเสี่ยงโชคลาภของตำนอยแล้วก็ต่อด้วย ตำลาวพรุ่งนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชม เป็นไรพี่น้อง มักบอ8558ตัวแรกได้มาแล้วนะคะตัวแรกนี่กับตัวที่สองนี่ได้มาแล้วท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนลองคอมเมนต์มานะคะ แอปเห็นนะคะท่านผู้ชมก็ตัวแรกนี่ เป็นเลข2นะคะ ส่วนตัวที่สองก็จะเป็นเลข2เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะว่าตัวที่สามนี้จะได้ตัวไหนนะคะ วันนี้ก็ ฝาก FC นะคะลองเสี่ยงเป็นโชคลาภของวันนี้ดูนะคะตอนเย็นนะคะช่วง5 โมง 6 โมงแล้วก็1 ทุ่มนะคะ เสี่ยงโชคดูอันนี้จะยาวไปถึงตำลาวพรุ่งนี้เลยนะคะอันนี้ขอโชค ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะคะท่านผู้ชม ใครเข้ามาอยากมีโชคก็พิมพ์คำว่าสาธุสาธุนะคะ เลข2นี่2ตัวพี่น้อง22ว่าซั่น สวัสดีคุณมาร์ท อ๋อน้องมาร์ทใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ คิดถึงอยู่เด้ออาจารย์น็อตนะคะน้องมาร์ทคิดถึงอาจารย์น็อตคิดถึงทุกคนนะคะก็อยากจะ ไปเยี่ยมอยู่นะคะ คิดฮอดอยู่ค่ะน้องมาร์ทอันนี้ก็คือ ปู่องค์ดำพี่น้องแอดเจตังนี่บูชามาจากอาจารย์น็อตตี้นะคะแล้วก็บูชามาครั้งแรกนี่ตัวเลขจำได้ว่าเลขเข้า46นี่แหละตอนนั้นมันน่าจะออก64หรือ46นี่จำไม่ได้แต่รู้ว่าบูชามาปุ๊บนี่ปู่เมตตา ให้ตัวเลขเข้าเลยนะคะถ้านับจากที่ ปู่มาอยู่ด้วยนี่เข้ามาประมาณ เดี๋ยวนะ7ครั้งแล้วนะ7งวดแล้วนะที่เข้ามาเนี่ยประมาณ7งวดแล้วนะคะ ประมาณ7งวดแล้วประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ก็ คิดว่าปู่ท่านเมตตานะคะ ให้กับ FC เนาะ ก็ขอบคุณนะคะสายบุญที่ได้ร่วมทำบุญมากับแอดมินนะคะก็ขอให้ โชคดีเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ตอนนี้แอดก็ยังทำสระไอ้หลังคาไม่เสร็จนะคะตอนนี้ทำแบบยังไม่สวยเท่าไหร่เดี๋ยวเจ๊ตังก็ว่าจะค่อยๆทำไปนะคะ ก็สายบุญใครที่อยากร่วมก็ทักทาย add ไลน์มาได้นะคะเดี๋ยวแอดปักหมุดให้ก่อนเนาะ ปักหมุดให้กับ FC ก่อน สำหรับท่านไหนที่อยากทัก เป็นเพื่อนแล้วก็ขอแนวทางตัวเลขของ ปู่นะคะ ID เดี๋ยวให้ ID ไว้นะคะ STANG ANG 63336 ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่เข้ามาก็ สามารถทักแชท add ไลน์นะคะก็ขอบคุณสายบุญนะคะตอนนั้นก็แตก3ตัวเนาะ601อ่ะ FC ถูกเยอะนะคะวันนั้นแอดเจตังก็ได้พูดอยู่กับ FC อยู่นะคะว่า สำหรับวันนั้นเราขอเป็นรัฐบาลไทยนะคะในงวดวัน ที่16ธันวานะคะ601นะคะที่จุดธูปได้ แต่ว่า มันไม่เข้ารัฐบาลไทยนะคะมันมาเข้าตำลาวเจ๊ตังก็บอกว่าให้ตามไปถึงลาว แล้วทีนี้ FC ก็ถูกกันเยอะมากนะคะก็ได้ร่วมสายบุญมาเนาะท่านผู้ชมนะคะ ร่วมสายบุญมานะคะ มาแล้วท่านผู้ชมเห็นบ่เนาะบาทนี่ ตัวสุดท้ายนี่แอดไม่มั่นใจนะมันเลขอะไรเนาะนี่พี่น้องเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์ซอยเนี่ย ตอนนี้น่ะทักไปนะคะขอไอ้ทักมานี่ ใครที่ทักมาเดี๋ยวหลังลงไลฟ์สดแอดจะเข้าไปทักเป็นเพื่อนนะเดี๋ยวแอดนี่ก่อน เข้าเพจนี้ก่อน แนวทางโชคลาภก่อนนะ ใครเห็นเป็นตัวไหนลองคอมเมนต์มาดูหน่อย คือเห็นหรือเปล่านี่ เดี๋ยวแอดปักหมุดไว้ให้นะคะ ตัวสุดท้ายมันเป็นเลขอะไรเนาะนี่ ไม่มั่นใจได้พี่น้องมันเป็นยังไงมองไม่ชัดนะคะ แอดมองไม่ชัดนะคะ ท่านผู้ชมดูชัดๆอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ FC ช่องนี้ส่องก่อนแป๊บหนึ่ง ท่านผู้ชมนะคะลองส่องดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ FC อีกช่องนี้ส่องก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง เลข9ครับคุณสุจิตบอกว่าเลข9คุณสุจิตบอกว่าเลข9ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขยับกล้องให้ดูอีกทีนึง เลข9ป่ะจ้ะ โอ้ยเจ๊ตังมองไม่เห็นเลยมันไม่ชัดนะคะ ก็อาจจะเป็นได้นะเพราะว่ามันคล้ายๆกับ มีหัวข้างบน สรุปแล้วนะคะก็น่าจะเป็น เลขหาวะพี่น้อง เอาคุณ <laughs> คุณกลับความจำ บอกว่า229คุณขวัญ226คุณน้อยบอก225เอาตัวใดเนาะบาท เอาตามดวงของ FC ที่ตาไพ่ตามันนะคะที่เห็นเนาะ ใครเห็นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ สำหรับแอดจะมั่นใจไปที่25โอ้มั่นใจแล้วเด้อ259พี่น้องเอ้ย คิดว่าเป็น259นะคะมั่นใจเป็น259นะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆจ้า สรุปนะคะก็คือจะฝาก FC นะคะตำนอยวันนี้รอบ5 โมง 6 โมง แล้วก็1 ทุ่มนะคะ5 โมง 6 โมงแล้วก็1 ทุ่มนะคะส่วนอันนี้จุดตำลาวให้ตามไปถึงตำลาวของวันพรุ่งนี้นะคะ3ตัวสรุปเป็น229นะคะแอดเห็นเป็น229นะคะแล้วก็2ตัวเป็น8558นะคะแล้วก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภเฮงๆปังๆรวยๆจ้าสวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ